ฉันอยากเห็นภาพสุดท้ายเป็นแบบไหนคำว่าภาพสุดท้ายเนี่ยมันเป็น overall เลยนะ เป็นภาพรวมเลยของชีวิตคุณ หลังจากจัดบ้านเสร็จแล้ว หลังจากที่บ้านมันไม่รกแล้วอะตื่นเช้ามาคุณเห็นอะไรบ้าง คุณใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ยังไง ไปทำงานกี่โมงตื่นกี่โมง มีสมาชิกในบ้านท่านไหนอยู่กับคุณบ้างทำกิจกรรมอะไร หรือแม้แต่มีหลายๆคนถามเข้ามาครูคะจะจัดห้องนอนเนี่ยจะเริ่มต้นยังไง อยากจะจัดเสื้อผ้าเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงดี ครูจะถามกลับคุณไปว่า แล้วคุณต้องการให้ห้องนอนคุณเป็นแบบไหนล่ะ คุณต้องการให้ตู้เสื้อผ้าคุณเป็นแบบไหนล่ะ นั่นต่างหากที่คุณจะต้องรู้ คนที่โจทย์ชัดเจน ครูแก้ปัญหาให้ได้หมด หรือแม้แต่คนที่โจทย์ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก มันก็จะมีโปรแกรม private coaching จับมือทำแบบ one on one ครูก็จะค่อยๆ guideline ให้เขาค่อยๆตีโจทย์ตัวเองให้แตก เห็นภาพนั้นให้ได้ค่อยๆเห็น ค่อยๆเกิดขึ้นมา วันนี้มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ในวันข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณปรารถนาได้จริงๆ ชีวิตไม่มีทางเดินไปทางอื่นเลยค่ะ เขาจะเดินไปหาสิ่งที่คุณเขียนไว้วาดภาพไว้แบบนั้นเลย สิ่งที่มันแตกต่างก็คือระยะเวลาแค่นั้นเองว่ามันจะเมื่อไหร่ จังหวะเวลาของแต่ละคนที่จะมาถึงอ่ะมันไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปกดดัน แต่ถ้ามีโอกาสเราคว้าไว้แล้วเราก็ไปตามทางนั้นแค่นั้นเอง ถ้าคุณไม่ทิ้งเป้าหมาย ถ้าคุณยังปักหมุดอยู่กับเป้าหมายหรือความปรารถนาลึกๆในใจคุณไว้แล้ว คุณได้แน่นอน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเขียนไว้แน่นอนค่ะ